สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม uma musume pretty derby นะครับ และสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการเลี้ยงม้าให้ขึ้นสู่ Rank A นั่นเองนะครับผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมได้เห็นผู้เล่นหลายๆคนเลยนะครับผมได้มีการแชร์วิธีการที่จะทำให้ม้าเป็นระดับ A นะฮะไม่ว่าจะเป็นการต้องปั๊ม stat ให้มันสูงๆเข้าไว้นะครับผมจะต้องทำการจัดการ์ด support ให้มันมี combo นะฮะหรือว่าจะต้องทำให้จำนวนแฟนๆเนี่ยไปอยู่ในระดับสุดยอดของพีระมิดให้ได้นะครับผมถึงจะขึ้นเป็น Rank A อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งก็จะมีหลากหลายมากมายเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการที่จะเลี้ยงม้าให้ขึ้นไปถึง Rank A ได้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมมันเป็นการเล่นแบบง่ายๆเลยคือถ้าเกิดในกรณีคุณดูคลิปนี้จบนะฮะรับรองได้นะครับผมว่าทุกคนสามารถที่จะปั้นม้าให้ขึ้นสู่ระดับ Rank A ได้แบบสบายๆเลยนะครับผมซึ่งวิธีนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับม้าทุกตัวนะครับ และวิธีในการปั้นม้าของเราให้ขึ้นสู่ Rank A นะครับผมก็จะมีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับผมก็จะมีดังนี้นะฮะนั่นก็คือหนึ่งนะครับผมเราจะต้องทำการฝึกม้าให้ได้มีค่า stat รวมทั้งหมดแล้วนะครับผม สามพัน แต้มขึ้นไปนะฮะโดยที่จะทำการนับรวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Speed Stamina Power ค่าความอึดและค่าความรู้นะครับผมขอให้ได้เพียงแค่ สามพัน แต้มขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมและสองนะฮะก็คือม้าของเราเนี่ยจะต้องมีจำนวนแฟนๆรวมแล้วทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ สองแสน คนเท่านั้นเองครับผมสองขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นครับ แต่จริงๆแล้วนะฮะมันจะมีอีกหนึ่งขั้นตอนซึ่งผมยังไม่ได้ทำการ test ยืนยันนะฮะว่าจำเป็นที่จะต้องมีหรือเปล่านั่นก็คือในเรื่องของ Rare Skill นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการยืนยันนะครับว่า Rare Skill เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีในตัวของม้าเราหรือเปล่านะฮะเพราะเนื่องจากว่าที่ผมได้ลองทำไปทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็มีหนึ่ง Rare Skill อยู่แล้วนะครับและผมก็เชื่อว่าผู้เล่นทุกคนนะฮะเวลาปั้นม้านะครับผมจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่ง Rare Skill อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ และเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของค่า status รวม สามพัน แต้มนะฮะซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยนะครับผมคือเราต้องทำการปั้นม้าให้ได้มีค่า stat รวมทั้งหมด สามพัน แต้มเนี่ย แต่ถ้าเกิดเรามองแบบนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากเกินไปเลยนะครับผม ถ้าในกรณีนะฮะ เรามีการ์ด support ที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะฮะ ทั้งหมด ห้า ใบนะครับ แล้วก็ไปทำการยืมเพื่อนมาอีก หนึ่ง ใบรวมทั้งหมดแล้วเป็น หก ใบนะครับผม ซึ่งการ์ด เอส เอส อาร์ ทั้ง หก ใบนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำการปลด cap level เลยนะครับ ก็เรียกได้เลยว่าแค่เลเวล สามสิบ ต่อใบเท่านั้นนะครับผม ถ้าในกรณีเราฝึกนะฮะ แล้วน้องม้าของเราเนี่ยไม่งอแงเลยนะครับ ที่ว่าจะต้องใช้ turn ยาวๆเพื่อที่จะไปรักษาสภาพจิตใจของน้องม้าของเราเนี่ย ตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับ จนถึงชนะเลิศ ยู อาร์ เอ Final เนี่ย เราจะได้ค่า stat นะฮะ เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต้มจนถึง สองพันแปดร้อย แต้ม อันนี้คือแบบว่า เอส เอส อาร์ หก ใบ และยังไม่ได้ทำการปลดเลเวลนะครับผม เราก็จะได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย จนถึง สองพันแปดร้อย แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอีกแค่ สองร้อย แต้มก็ถึง สามพัน แต้มแล้วนะครับผม ดังนั้นนะครับ ถ้าในกรณีเรามีการ์ด เอส เอส อาร์ หรือการ์ด เอส อาร์ ที่ทำการปลดเต็มนะครับผม อย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยอยู่ใน deck นะฮะประมาณราวๆ สอง ใบถึง สาม ใบ ผมเชื่อครับผมว่าต่อให้ปั้นแบบไหนก็ตามนะฮะ ปั้นแบบส่งๆไปเนี่ย status รวมยังไงยังไงก็ได้เกิน สามพัน อย่างแน่นอนนะครับ แต่วิธีการที่จะทำให้ status มันถึง สามพัน ได้ง่ายที่สุดนะครับผม เท่าที่ผมลองใช้มานะฮะ ก็คือเราทำการใส่การ์ดสายความรู้ลงไปใน deck นะครับผมทั้งหมด สอง ใบ แค่ สอง ใบพอนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมจะต้องมีการ์ดตัว top อย่าง Fire Motion อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดสารพัดประโยชน์อย่าง Marvelous Sunday นะฮะ อันนี้ก็เป็นการ์ดสายความรู้เหมือนกัน หรือจะเป็นการ์ดอีเวนต์ล่าสุดอย่าง Nice Nature ก็ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดในกรณีเราใช้ Nice Nature นี่ก็คือดีมากเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าในณตอนนี้นะครับผม หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทำการปลด cap level ของการ์ดใบนี้จนเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการเซตการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการฝึกไปเรื่อยๆเลย จนกว่ามันจะขึ้นเป็นค่าฝึกที่เป็นสีรุ้งนะครับผม ถ้าเกิดในกรณีมีสีรุ้งขึ้นมาเนี่ย ก็ให้เราทำการกดตัวที่เป็นสีรุ้งเลย เพราะเนื่องจากว่ามันจะทำให้ได้ค่า status เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม และถ้าเกิดในกรณีเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีหลายรอบมากเลยนะครับ ก็คืออ่าไอในส่วนของค่าการฝึกที่เป็นค่าความรู้นะฮะ มันจะขึ้นบ่อยมากนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเราใส่ไปทั้งหมด สอง ใบนะครับผม เราสามารถที่จะฝึกไปแล้วก็มากดสีรุ้งตรงนี้เพื่อที่จะทำการเพิ่มพลังของม้าเราไปเรื่อยๆได้นะฮะ จึงทำให้การฝึกของม้าเราเนี่ยแทบไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดพักเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ ส่วนในเรื่องของการจัดการ์ด support เนี่ยมันจำเป็นไหมที่จะต้องใส่การ์ดที่เป็น type เดียวกันเพื่อที่จะเอามาทำ combo หรือว่าจะทำให้มันติดรุ้งง่ายๆผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นเลยครับผมอย่างตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ทำการใส่การ์ดแบบส่งๆไปเลยคือมีการ์ดใบไหนผมอยากใช้ผมก็ใช้ไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรับประกันว่า ทำไปเรื่อยๆนะฮะยังไงยังไงก็ได้ สามพัน แต้มแน่นอนและทีนี้เนี่ยเราจะมา พูดกันในเรื่องของว่าโอ้ยต้องทำการจบ ยู อาร์ เอ Final เลยเหรอผมบอกเลยนะครับผมว่าค่า status ราวๆประมาณ สองพันห้าร้อย แต้มเนี่ยก็สามารถที่จะจบ ยู อาร์ เอ Final ได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราสามารถ train ม้าของเราเนี่ยให้มีค่า status รวมอยู่ที่ สามพัน ขึ้นไปได้แล้วเนี่ย ต่อให้ม้าของเรานะฮะวิ่งจนแบบว่าไม่ออก skill เลยแม้แต่ skill เดียวนะครับผมมันก็ชนะนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดในเรื่องของว่าม้าที่เป็น rank B บวกนะครับผมกับม้าที่เป็น rank A เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะฮะ คือม้า rank A เนี่ยมันดีกว่าม้า rank B บวกจริงเหรอหรือว่าเป็นแค่ความรู้สึกคือเราหลอกตัวเองอยู่ว่ามันเก่งกว่าจริงๆหรือเปล่านะฮะผมบอกเลยนะครับผมว่าทั้งม้า rank B บวกนะครับกับม้า rank A เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะมีข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นในใจนะฮะว่าเอ้ยม้า rank A เนี่ยมันก็ต้องอ่าดีกว่าม้า rank B บวกดีจะมาบอกว่ามันพอๆกันได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากที่จะให้ทุกคนได้ทำการดูคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ จากคลิปตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการแข่งขัน ยู อาร์ เอ Final รอบชิงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทำการตัดมาในช่วงของก่อนเข้าเส้นชัยนะครับผมเพื่อที่ตัวคลิปเนี่ยมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ย ไซเลสซึกะของผมนะฮะก็ทำการพุ่งเข้าไปเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอไม่ทำการตัดช่วงนี้ออกนะฮะเพราะเนื่องจากว่าผมต้องการให้ดูว่าเนี่ยคลิปมันไม่ได้ทำการตัดต่อมานะครับผมซึ่งเป็นการอัดแบบว่าในขณะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคครับผมจากในคลิปนะฮะก็จะเห็นว่า ยอดพีระมิดของผมเนี่ยจะอยู่แค่ลำดับที่สามนะฮะซึ่งนั่นก็คือลำดับ star นั่นเองจำนวนแฟนๆของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โดยประมาณนะครับผม ซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฉากจบนะฮะ ผมก็จะขอทำการไม่ตัดออกนะครับผมเพื่อที่จะให้ดูว่าอันนี้เนี่ยมันคือคลิปการเล่นจริงนะฮะ ไม่ได้มีการแบบว่าเอาไปตัดต่ออะไรพวกนี้ทีหลังนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วค่า stat ของตัว Silent Suzuka ของผมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมทำการเลือก skill อะไรต่อมีอะไรให้เสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูใน ในช่วงของการ Result ตัว rank กันนะฮะ ครับผมก็จะเห็นได้ว่า rank ของผมนะฮะจะอยู่ที่ระดับ B บวกเข้าใกล้ระดับ Rank A นะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะก็คือค่า stat ของผมนะฮะก็จะมีค่า speed นะครับผมก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับมีค่า stamina นะครับผมจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มีค่า power นะฮะจะอยู่ที่ สี่ร้อยหนึ่ง นะครับผมส่วนค่าความอึดนะฮะจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหก นะครับผมแล้วก็ค่าสุดท้ายก็คือค่าความรู้นะฮะจะอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในกรณีเราเอาค่าทั้งหมดมาบวกรวมกันนะครับผมค่า stat ของ Silent Suzuka ตัวนี้เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปทำการดูวิดีโออันถัดไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตะกี้นี้นะฮะก็คือจะเป็นการแข่งขัน ยู อาร์ เอ Final รอบสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งก็ผมก็ขอจะทำการตัดมาอยู่ในช่วงของก่อนเข้าเส้นชัยนะครับมันจะได้คลิปไม่ยาวเกินไปแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะไม่มีการตัดเพิ่มแล้วนะครับ มันก็จะยาวๆนิดนึงนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะต้องอ่ารอทำการให้แบบว่าให้มันผ่านไปก่อนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำการกด skip หรือว่าอะไรไปนะครับผมเพื่อที่จะให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่ได้ตัดต่อนะมันเป็นคลิปเดียวกันจริงนะครับผม ครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือเงื่อนไขเดียวกันนะฮะก็คือยอดพีระมิดของผมเนี่ยก็จะอยู่ในระดับ star นะครับผมแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะฮะก็คือจำนวนแฟนนะครับผมจำนวนแฟนของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผมซึ่งตะกี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะฮะอันนี้นี่คือ สองแสน นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดในกรณีเราเล่นตั้งแต่ต้นนะฮะจนถึงจบ ยู อาร์ เอ Final เนี่ยโดยที่เราไม่แพ้เลยนะครับอาจจะไม่ต้องที่หนึ่งทุกสนามก็ได้นะฮะ แฟนๆเนี่ยเราจะได้จำนวนเฉลี่ยแล้วนะครับผมจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น จนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น อยู่แล้วนะฮะซึ่งมันก็จะขาดอยู่ที่ราวๆประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น คนในตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปแข่งรายการนอกรอบนะครับผมซึ่งเป็นใน รายการในระดับ จี วัน นะฮะสักประมาณแค่รอบถึงสองรอบก็พอแล้วครับผมแค่นี้ก็เกิน สองแสน เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าในกรณีในระหว่างการฝึกนะฮะม้าของเราเนี่ยมันเกิดเข้าที่สี่ที่ห้าบ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องแข่งนอกรอบเยอะหน่อยนะครับผมแต่โดยเฉลี่ยแล้วนะฮะถ้าเกิดในกรณีจบ ยู อาร์ เอ Final รอบสุดท้ายเนี่ยมันได้ชัวร์ๆละ ห้าหมื่น คนนะฮะผมก็คำนวณกันดีๆแล้วกันเนาะ โอเคครับผมจะเห็นได้ว่านะฮะตอนนี้เนี่ยไซเลนซูซูกะของผมนะครับผมอยู่ในระดับ Rank A เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือในการเล่นของผมนะฮะก็คือไม่ได้ทำการดันจนขึ้นไปถึงระดับยอดพีระมิดสูงสุดนะครับผมซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมันมีคนที่แชร์มานะครับว่าเอ้ยมันยังไงยังไงเนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปจนถึงยอดสูงสุดนะฮะอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับผม สำหรับ Silent Suzuka ตัวนี้นะฮะผมทำการแค่แข่งใน mission เท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีแข่งนอกรอบอยู่ที่ราวประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง รอบเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แข่งอะไรเยอะเลยนะฮะก็คือจบมาแล้วก็ได้ Rank A เลยเดี๋ยวเรามาดู status กันนะครับผม ครับผมสำหรับในส่วนของ stat ของ Silent Suzuka ของผมนะฮะก็จะมีค่า speed เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมมีค่า stamina อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะฮะ ค่า power นะครับผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับผมค่าความอึดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะฮะแล้วก็ค่าความรู้นะครับผมจะอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหก นะครับ และถ้าเกิดในกรณีเราเอาค่าทั้งหมดเนี่ยมาทำการบวกกันนะครับผมค่าทั้งหมดของ Silent Suzuka ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างอะไรจากตัวที่เป็น rank B บวกตะกี้นี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าม้าที่เป็น rank A นะครับผมกับ rank B บวกเนี่ยมันแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับผม ดังนั้นแล้วนะครับผมถ้าเกิดในกรณีคนที่ดูคลิปของผมเนี่ยก็อาจจะเห็นได้ว่าผมนะฮะจะไม่ได้ทำการปั้นม้าให้เป็นถึง rank A เลยนะฮะอันนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวผมเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการปั้นขึ้นมาให้เป็น rank A ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปดันด้นปั้นให้มันเป็นถึงระดับ A เลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเหมือนกับที่ทุกคนได้เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็น rank B บวกหรือว่า rank A เนี่ยมันแทบไม่ได้ต่างกันเลยสิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือจำนวนแฟนของตัวม้าตัวนั้นๆเท่านั้นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น status ไม่ว่าจะเป็น skill เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจึงไม่ได้ให้ทำการให้น้ำหนักเกี่ยวกับ rank ของม้านะฮะแต่ผมจะไปทำการสนในเรื่องของม้าที่สามารถสืบทอดให้เป็นเก้าดาวได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นม้าที่มีประโยชน์นะฮะต่อให้ม้าตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็น rank C หรือว่า rank D ก็ตามนะครับผมถ้าเกิดในกรณีมันเป็นเก้าดาวมันมีประโยชน์หมดอ้อแล้วก็อย่าลืมนะฮะถ้าม้าที่เป็นสืบทอดเก้าดาวนะครับผมต่อให้มันเป็น rank C เวลานำไปทำเป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์มันก็จะให้ stat สูงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะถ้ามาจนถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าม้า rank ที่เป็น rank A นะฮะมันดีอย่างไรนะครับผมผมบอกได้เลยนะฮะก็คือมันดีในเรื่องของจิตใจเท่านั้นเองนะครับผมการที่ได้เห็นตัวสัญลักษณ์ที่เป็นตัว A นะฮะมันย่อมที่จะมีความรู้สึกดีกว่าสัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัว B อยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของค่าความสามารถมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะฮะอันนี้เนี่ยเราก็ไปทำการดูกันเอาเองนะครับผมว่าเราเน้นใช้งานหรือว่าเราเน้นเอาไว้โชว์นะฮะ และก่อนที่จะได้มาทำคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้มีข้อมูลที่เป็นอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะเพราะเนื่องจากว่าผมได้ทำการปั้นมาเซสกี้นะครับผมซึ่งมาเซสกี้ของผมเนี่ยจะมี ค่า status นะฮะก็คือ speed อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมค่า stamina อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับค่า power นะฮะจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ นะครับผมค่าความอึดเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ค่าความรู้นะครับผมจะอยู่ที่ เก้าร้อยหก นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีเรานำมาบวกรวมกันนะฮะ ก็จะได้ค่า status รวมกันอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมก็ถือว่าต่ำกว่า Silent Suzuka ของผมที่เป็น Rank B บวกซะอีกนะครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจนะฮะก็คือจำนวนแฟนๆของ Maseski นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับผมผมจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจนะฮะว่า จำนวนแฟนๆนะครับผมแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น จนถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ม้าของเราเนี่ยขึ้นสู่ระดับ A ได้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดในกรณีเราเล่นชนะมาโดยตลอดตั้งแต่ mission แรกจนถึงจบ ยู อาร์ เอ Final นะฮะถ้าเราทำ status ได้จนถึง สามพัน ทั้งหมดนะครับผมก็ได้ rank A ชัวร์ๆแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องไปดันด้นอะไรเลยนะครับผมแต่ว่ามาเซสกี้ของผมเนี่ยคือผ่าน rank A มาแบบปิ่มๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากจะทำการแนะนำให้ทำการเก็บจำนวนแฟนๆนะครับขึ้นไปจนถึง สองแสน เลยจะชัวร์กว่านะครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดกันจริงๆแล้วนะครับผมในเรื่องของ rank ของม้านะฮะไอที่มันโหดจริงๆนะมันคือ rank S กับ rank S บวกตั้งหากครับผมซึ่ง rank S กับ rank S บวกเนี่ยมันจะต้องมีค่า stat ที่สูงโอเวอร์เอามากๆเลยนะครับซึ่งในณปัจจุบันตอนนี้นะฮะผมเองก็ยังไม่สามารถที่จะปั้นให้จนถึงระดับ rank S และ rank S บวกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงไม่มีข้อมูลในการปั้นให้ไปจนถึงระดับนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าผมทำการปั้นจนถึงได้เมื่อไหร่แล้วนะครับก็จะมาทำการบอกให้ทุกคนได้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าเกิดในกรณีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆพบปะพูดคุยได้ทาง Facebook อีกด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ